นี่จะเป็นพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในช่วง 7 วันนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะตัวตนของคุณกำลังจะเป็นอย่างไร พลังงานใดกันที่กำลังจะเข้ามา การเงิน การงาน ความรักหัวใจ หรือสิ่งที่คุณจะต้องรู้จะต้องมีเรื่องอะไรบ้างค่ะ พลังงานของไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณอยากเตือนอะไรนะคะ วันนี้แม่หมอมีตัวแทนด้วยกันทั้งหมด 2 กองนะคะ เป็นไพ่ให้คุณสามารถเลือกได้ค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่ 1 และนี่คือ energy พลังงานของไพ่กองที่ 2 ค่ะ ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่มองว่าชอบที่สุดและใช่ที่สุดสำหรับคุณ จากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ ขอต้อนรับพลังงานของไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 ตัวตนของคุณกำลังจะดูเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Energy จากนี้ไปไพ่อยากพูดถึงหรือเล่าสิ่งใดค่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ ได้พลังงานของ Four of Wands นะคะ คุณอาจจะกำลังได้รับข่าวดีจากครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเป็นโมเมนต์และช่วงเวลาที่คุณได้มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกของคุณนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวอาจจะนำความสุขมาให้ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ตัวตนของคุณอาจจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ หรือว่าตัวตนของคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนอยู่กับบ้านนะ อยู่กับลูกของคุณ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้มีโอกาสกลับไปเจอครอบครัวของคุณค่ะ หรือว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวตนของคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับงานนะ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่มาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวตนของคุณอาจจะกำลังมีเงิน หรือมีรายได้เข้ามา 2-3 ช่องทาง อะไรก็ตามที่คุณอาจจะเคยตั้งใจที่จะลงทุน หรืออาจจะดูแนวทางธุรกิจเอาไว้นะคะ หรือเคยลงทุนไปแล้ว มันจะมีโอกาสที่เราจะได้รับเงินเข้ามา 2-3 ช่องทางนะคะ หรือว่าตัวตนของคุณอาจจะเจอกับเพื่อนนะ คนรอบข้างของคุณที่มาชวนคุณลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ และนอกจากนี้แล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแบบปุบปับด้วยนะคะ หรือความสุขกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ Queen of Swords นะคะ และได้ Energy พลังงานของไพ่ 8 เหรียญนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าตัวตนของคุณนั้นนะคะสำหรับในช่วง 7 วันนี้นะ คุณยังคงต้องจัดการนะคะ เกี่ยวกับงานภาระหน้าที่ภารกิจนะคะ แล้วก็หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่คุณจำเป็นจะต้องจัดการและลงมือทำสำหรับในช่วงนี้นะ แต่แม่หมอมองว่าสำหรับในช่วง 7 วันนี้ ตัวตนของคุณอาจจะรู้สึกถึงความเบาสบายมากขึ้น อาจจะไม่เครียดกับเหมือนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่เคยทำมานั่นเองนะคะ และสำหรับในสัปดาห์นี้บางท่านมีโอกาสจับเงินหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไป บางคนอาจจะได้หลักล้านด้วยนะคะ เนื่องจากได้ energy พลังงานของไพ่ 8 เหรียญนะ มันเป็นการบ่งบอกว่าสัปดาห์นี้ตัวตนของคุณนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่ได้รับโบนัสนะคะ ได้รับข่าวดีทางด้านการเงินใด ๆ หรืออาจจะมีเงินเข้ามาอย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นเงินที่มาจาก 2-3 ช่องทางเลย ใครก็ตามที่เคยลงทุนเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นเทรดทองนะคะ ลงทุนทำงาน หรือลงทุนปั้นธุรกิจอะไรบางอย่างของคุณ การเงินของคุณกำลังจะส่งผลในเร็วๆนี้แล้วนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขกับการกินนะ หลังจากที่คุณ ทำงานมาอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะอยากใส่ใจนะคะในการฝึก skill ในการทำงาน เรียนรู้การตัดต่อคลิปการทำอะไรบางอย่างมากมายมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันนะ หรือได้เจอกับใครบางคนซึ่งเป็นผู้หญิงเก่งๆนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นใจดีและอ่อนโยน อาจจะเข้ามามีอิทธิพลอะไรบางอย่างกับคุณสำหรับในช่วง 7 วันนี้ค่ะ นางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะเขาอยากสื่อสารอะไรนะคะกับคุณในช่วง 7 วันนี้ remain positive ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีในช่วง 7 วันนี้เนาะก็คือเรื่องราวของการที่คุณมองโลกในแง่บวกค่ะ การที่คุณรับแต่พลังงานที่มัน positive เป็นพลังงานบวกจะทำให้ตัวตนของคุณนั้น เหมือนกับได้รับ energy ดีๆ พลังงานดีๆ ดึงดูดเข้ามานะคะ และ choose a new direction นะคะตัวตนของคุณอาจจะกำลังมีโอกาสที่จะได้เจอกับทางเลือกใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณหรือตัวในตอนนี้ตัวของคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอหนทางที่ใช่สำหรับตัวเอง การได้เปิดโอกาสให้เราได้เจอกับเส้นทางทางเลือกที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณค่ะ และนี่คือ energy พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ Energy พลังงานของไพ่กองที่ 2 ค่ะนะเรามาดูกันนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะ ไพ่กองนี้อยากบอกอะไรถึงสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในช่วง 7 วันนี้นะคะ การเงิน การงานความรักหัวใจหรือไพ่อยากเล่าอะไรค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ 5ถ้วยนะคะ ใบที่ 2 ได้พลังงานของ 7 เหรียญนะคะ คุณอาจจะเคยเจอการผิดหวังเสียใจอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังคงเสียใจอยู่ในอดีตนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆ การสูญเสียรักเก่า การเจอเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจ การที่เราเจอกับใครบางคน ซึ่งทำให้เราเสียใจและเสียความรู้สึกนะคะ อาจจะยังคงมีอยู่ในจิตใจของคุณนะคะ ได้พลังงานของ 7 เหรียญนะคะ และได้พลังงานของ 7 ดาบด้วยนะ และได้ energy ของ Four of the Pentacles ได้พลังงานของไพ่ Queen of the Dandelion นะคะ แล้วก็ 5 ไม้เท้านะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ งานของคุณในสัปดาห์นี้จะยุ่งเหยิงและวุ่นวายมาก ๆ เลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือการทำงานหรือการทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดเนาะ หรือเราเนี่ยอาจจะไปมีประเด็นมีปากเสียงมีการทะเลาะกับใครบางคนนะคะ หรือตัวของเราอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีคนทะเลาะกัน แล้วเราอาจจะโดนไปเป็นตัวแปร หรือต้องเป็นคนที่คอยไปจัดการนะคะ แก้ไขความวุ่นวายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นงานของคุณอาจจะเป็นช่วงที่มันมีออเดอร์ <coughs> มันมีลูกค้าเข้าตลอดเวลาเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ จนเราอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แล้วอาจจะทำงานทำให้เราส่งงานที่ผิดพลาด ส่งเอกสารที่ผิดพลาด หรือทำอะไรบางอย่างผิดๆไปนะคะ ดังนั้น 1 คุณจะต้องระวังควบคุมเกี่ยวกับเรื่องราวของอารมณ์อะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของคำพูด การกระทำและสิ่งต่างๆ รวมไปถึงคุณต้องระวังเรื่องบริวารของคุณด้วยนะคะ ที่อาจจะนำความวุ่นวายอะไรบางอย่างมาให้เนาะแม่หมอรู้สึกว่าลึกๆตัวตนของคุณน่ะมันเหมือนกับสู้มาตลอดเลยนะในช่วงที่ผ่านมาแล้วคุณเป็นคนเก่งด้วยเราอาจจะต้องเป็นแม่งานในการจัดการงานในการลงมือทำธุรกิจอะไรบางอย่างบางท่านอาจจะด้วยความที่คุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นคุณที่อาจจะต้องคอยจัดการดูแลลูกๆน้องๆพี่ๆเพื่อนๆบริวารลูกน้องอะไรแบบนี้ค่ะมันอาจจะทำให้ตัวของคุณรู้สึกยุ่งๆนะคะสำหรับในช่วง7วันข้างหน้านี้ได้ energy ของไพ่4เหรียญจะมีเงินก้อนเข้ามาแต่ว่าตัวตนของคุณอาจจะเลือกที่จะเก็บนะคะมากกว่าใช้เนาะหรือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากใช้เงินสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ขอเตือนนิดนึงนะท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะตัวของคุณจะต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับ เรื่องราวของการที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนคุณต้องระวังเกี่ยวกับใครบางคนที่อาจจะเข้ามาโกงเงินของคุณนะหรือใครบางคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณเอาเปรียบคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองคุณต้องระวังมากๆเลยนะอย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องราวของการที่ มีใครบางคนมาชวนคุณลงทุนนะคะหรือคิดจะยืมเงินคุณแต่ให้จำมาไว้เลยนะว่าถ้าให้ไปเนี่ยคุณอาจจะโดนโกงได้ดังนั้นคุณจะลงมือทำธุรกิจกิจการหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณดูภาพรวมดีๆนะคะว่า สิ่งที่คุณจะทำหรือสิ่งที่คุณจะจ่ายไปเนี่ยมันเชื่อถือได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะเพราะมันมีโอกาสหรือมีสิทธิ์ที่เราอาจจะเจอกลโกงนะคะหรือว่าเราอาจจะเจอกับใครบางคนที่เอาเปรียบนะคะหัวหมอกับเราเนาะหรือว่าพูดอีกอย่างทำอีกอย่างต้องระมัดระวังในการเลือกคบคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะและเป็นช่วงที่คุณไม่ควรเซ็นเอกสารหรือสัญญาใดๆเลยเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินมันมีโอกาสที่คุณจะถูกโกงหรือถูกลักทรัพย์นะคะหรือว่าอาจจะถูกขโมยอะไรบางอย่างต้องระวังทรัพย์สินของคุณให้ดีและระวังใครบางคนที่ไม่จริงใจอาจจะนำความวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะบางคนน่ะมันอาจจะเหมือนกับตัวของคุณอาจจะมีการตัดจบกับใครบางคนในอดีตซึ่งไม่ใช่คนดีทิ้งไปนะมันก็เลยทำให้ตัวของคุณอาจจะเกิดความรู้สึกเสียใจวนเวียนอยู่ในใจในช่วง 6-7 วันนี้นะคะทีนี้มาดูกันว่านางฟ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณอยากจะบอกว่าอะไรนะคะ Be assertive นะขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองสร้างความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าตัวตนของคุณก็มีดีนะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณสามารถเคลียร์ทุกๆสถานการณ์ทุกๆเรื่องราวได้ดีอยู่แล้วนะคะและ don't stop จงเดินหน้าต่อไปอย่าหยุดยั้งอย่าเอาแต่หวาดกลัววิตกหรือคิดมากอะไรบางอย่างจนเกินไปค่ะนี่ก็คือพลังงานและ energy สำหรับในวันนี้นั่นเองเนาะถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายดีๆมารับพลังงานได้เลยค่ะหรือสำหรับท่านที่อยากเจาะลึกนะคะดวงของตัวเองในช่วง 6-7 วันนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือดวงของคุณในช่วง3วันหลังจากนี้นะคะ3เดือนหลังจากนี้ไปนะคะเรากำลังจะดึงดูดพลังงานสิ่งใดหรือในปี 2569 นี้เราจะต้องเจอเรื่องการเงินการงานความรักหัวใจอะไรยังไงบ้างนะคะไพ่อยากเตือนอะไรควรทำบุญเสริมดวงอะไรก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ